มีสินค้าเยอะแยะมากมายนี่ครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับด้านหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นหมูแผ่นตาสว่างนะครับ แล้วก็เป็นนี่คอลลาเจนตรงกลางนี้ก็มีนะครับแล้วก็กาแฟ blend ต่างๆนะครับที่เราวางท่านผู้ชมสามารถสั่งได้นะครับ
เขามี 12 12ไม่ใช่เหรอ
12 12 เป็นโปรโมชั่นประจำเดือนธันวาคม แล้วก็มีลดพิเศษลดกระหน่ำนะครับสำหรับสินค้าหลายประเภทนะฮะนี่ไอ้มันที่คุณชูวัฒน์บอกผมที่ยังไม่ได้กินเนี่ยมัน
มันหวาน
หวาน
79 บาทฮะ
มันเป็นวันหวานวัน อันนี้โทษทีนะผม
ไม่ใช่มันฝรั่ง
อันนี้แรงงานไม่ขั้นต่ำนะอันนี้พิเศษเลยนะ แต่ราคาย่อมเยานะ
ก็
มี profit ไหมเนี่ยมี profit margin
คือตอนนี้แรงงานขั้นต่ำเราซื้อได้4 ซองต่อวันนะแต่ถ้าเพื่อไทยมาเนี่ยเพื่อไทยจะซื้อได้8
โอ้โห
ซอง
ทำไมต้องโยงไปอย่างนั้นเราค่าครองชีพมันวิ่ง ค่าครองชีพมันวิ่งเร็วกว่าค่าแรงอยู่แล้ว โอเค ในทุนต้องมีรายได้ไงโอเค
ฮะเขาให้โปรโมท sugar free ด้วยฮะ
อ๋อได้รายการคุณชูวัฒน์เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ คุณชูวัฒน์เชียร์ค่าแรงขั้นต่ำเต็มที่เลยใช่ไหมพรุ่งนี้เนี่ยพรุ่งนี้จัดเต็มเลยใช่ไหมเนี่ย คือ
คือ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องฮอตเลยนะประจำสัปดาห์
ความรู้ไม่ค่อยมีหรอกฮะ <laughs> แต่ว่าหลักการมันต้องมีว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องให้แรงงานอยู่ได้
ครับ ไม่แต่ยังมันต้องวิ่งขึ้นไปเยอะเลย
ธุรกิจ กิจกรรมทางเศรษฐกิจกิจกรรมทางการเมืองและสังคมทั้งอย่างมันต้องทำให้ความเป็นมนุษย์มันสมบูรณ์
ครับ
มันต้องไปสู่ตรงนู้นจะเป็นจริงแค่ไหนยังไงไม่รู้แต่มันต้องมุ่งไปสู่ตรงนู้นไม่ใช่มากดขี่ความเป็นมนุษย์
ฮะ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนะคุณชูวัฒน์เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวนะปกติสัมภาษณ์คนอื่นป่ะหรืออันนี้แต่ผม
เพื่อจะให้เอาผลกำไรไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่ฮะ จัดกับคุณนพเก้า
พูดได้เลย
คุณนพเก้าคุณนพเก้า
ผมแล้วผมบอกว่าจะเชียร์หรือไม่เชียร์ก็ตามแต่
ฮะ
มันคือ ความรับผิดชอบและความท้าทายและความรับผิดชอบทางการเมืองของพรรคการเมืองที่เขาประกาศตัวอย่างนี้
ครับ
เขากล้าท้าทายและเขามีความรับผิดและเขาต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองผมบอกอยู่แล้วปี2570ทำไม่ได้เขาก็ตายอ่ะ ใช่ไหมคือ คุณมีปัญหาอะไรถ้าคุณวิพากษ์วิจารณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่หมายถึงว่าคุณเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคุณก็ว่าไปอันนี้คือผมคิดว่าเพื่อไทยก็อยากให้คุณแสดงความเห็นอยู่แล้ว
ครับ
แต่ประเภทเราคือตีโพยตีพายอะไรต่างๆกันแบบนี้มันเกินเหตุมันแสดงให้เห็นอคติความกลัวแพ้
แล้ว แล้วผมถามนิดนึงปัญหาผมเห็นบางกรณีมีความพยายามที่จะห้ามวิจารณ์กันอย่างเช่นมีคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นสสก้าวไกลอ่ะซึ่งเขาวิจารณ์ใช่ไหมแล้วทำไมก้าวไกลต้องมาห้ามผมไม่เข้าใจ
ฮะ
ที่จริงผมคิดว่าอันนั้นสสก้าวไกลพูดได้นะ
คือ มันตลกอ่ะ ก็ใช่ไงแล้วทำไมพรรคต้องห้ามอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ควรใช้วิธีภาษาถ้อยคำแบบนั้น
ใช่แต่ว่าทำไม
เขาไม่เห็นด้วยได้นะ
ผมรู้แต่ว่าประเด็นคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคการเมืองต้องห้ามสสตนเองพูดถึงนโยบายเลย
ผมเข้าใจว่า ไม่มันคือหนึ่งกับความเป็นพรรคพันธมิตรกันแล้วก็สองก็คือว่าผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องการใช้ภาษาและการใช้ถ้อยคำ คืออันเนี้ย ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่อาจจะเห็นด้วยเรื่องนโยบายแบบนี้กับค่าแรงแต่ว่า
ใช่ใช่อยู่แล้ว
สสเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยแต่ว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นว่าเฮ้ยตอนที่เขาเป็น SME เขามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้แต่เขาควรพูดดีๆ
ใช่แต่ว่า
คืออธิบายให้คนเข้าใจไม่ใช่วิ
ฮะ ไม่
ธีใช้ถ้อยคำแบบ
แต่อย่างน้อยผมรู้สึกว่าที่เขาวิจารณ์แบบนั้นเนี่ยเขายังกล้าแสดงความเห็นแบบที่ผมไม่เห็นนายก
แต่เขามีสิทธิ์นะ
พูดตรงๆแบบนั้นน่ะหรือกลัวเสียคะแนนผมเข้าใจคุณชูวัฒน์คือ
แต่ผมคิดว่ามันมีความไม่รอบคอบอยู่ในเรื่องของการคิดกระบวนการคิดและทิศทางของพรรคก้าวไกลมันไปคนละทิศทางกับพรรคก้าวไกล
ตอนพูดถึงนโยบาย
คือเขาพูดได้
ถ้าไปขวางนโยบายนี้
ว่าเขามีประสบการณ์เขาพูดได้ในฐานะส่วนตัวแต่พอมาเป็นพรรคแล้วก็บอกว่าการขึ้นค่าแรงมีปัญหาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่แล้ว ประเด็นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการขึ้นค่าแรงประเด็นเป็นเรื่อง รัฐอุดหนุน SME ไม่พอหรือช่วยเหลือ SME ไม่พอหรือเข้าไปพยุงไม่ได้ในฐานะที่ SME เพิ่งจะสะสมทุนเริ่มต้นแต่มันต้องมาเผชิญแรงงานที่ราคาแพงเนี่ย SME ไปยากเพราะนั้นรัฐต้องเข้ามาจึงเกิดธนาคาร
ครับ
SME ไงจึงเกิดนู่นเกิดนี่ไงแต่มันไม่ได้แปลว่าต้องกดค่าแรง
คือโดยหลักของพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคก้าวไกลต้องสนับสนุนการขึ้นค่าแรงอยู่แล้วเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องใช้ถ้อยคำให้ดีกว่านี้แล้วอธิบายว่าเขาเคยเจอปัญหาอะไรแล้วก็บอกว่าควรจะมาช่วยกันคิดยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอันนั้นคือวิธีการ
ครับส่วนนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าไปอ่านโพสต์ของไพศาลพืชมงคลเนี่ยต้องฝ่าด่านทั้งหมด4ด่านในการกลับมาเป็นนายกอีกรอบหนึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องฝ่าด่าน4 ด่าน
ประยุทธ์ นี่ เดี๋ยวนี้ไพศาลเป็นขวัญใจไปแล้วเหรอเดี๋ยวแซวซะเลย
ก็ตกลงแล้วคุณไพศาลเขาสรุปมาว่า1คือด่านสส 5% รวมไทยสร้างชาติต้องได้25คนขึ้นไปตอนนี้จะมาจากที่ไหนบ้างยังจุกอกอยู่ แล้วก็ต้องได้สสมากกว่าภูมิใจไทยอันนี้เป็นอีกด่านหนึ่งซึ่งผมเสริมท่านไพศาลได้ไหมไม่มีทางฮะ รวมไทยสร้างชาติจะได้มากกว่าภูมิใจไทยนี่คือ
ไม่จำเป็นด้วย
ไม่มีทางแล้วไม่ได้ด้วยนะฮะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นด้วยใช่ไหม
ประยุทธ์มีสส26คน
งั้นพี่ถึกแก้ไพศาลพืชมงคลเรียบร้อยแล้ว
ภูมิใจไทยมี150
ก็เดินตามต้อยๆ
อนุทินก็เดินตามก้นประยุทธ์ต้อยๆอยู่ดี
ไม่งั้นไม่ต้องได้มากกว่าภูมิหรอกไม่มีทาง
เชื่อผมดิ
มันเป็นไปไม่ได้ด้วยฮะโอเค 3จะดึงพลังประชารัฐกลับมาสนับสนุนลุงตู่ให้เป็นนายกได้หรือไม่อ่ะไม่แน่แต่ดึงมิ่งขวัญมาพี่มิ่งไม่มาด้วย
เป็นไปไม่ได้
ไม่แน่
มิ่งขวัญถึง ก็ไม่แน่ก็มิ่งขวัญอาจจะเป็นแค่
พี่มิ่งไม่เอาลุงตู่ไง
<laughs> ดีเบ
แคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐพอถึงเวล
ต
หน้าที่ดีเบต
าแล้วเขาเลือกตั้งมาได้50เสียงสมมติเนี่ยนะ มิ่งขวัญไม่ได้เป็นสสครับ มิ่งขวัญเป็นแคนดิเดตนายกเขาเทไปสนับสนุนคนอื่นมิ่งขวัญก็ยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ ย้ายพรรคอีกไปทีนี้พรรคอะไรอีกล่ะ
ไม่คือ
<laughs> คือมันไม่ได้เกี่ยวเลยสำหรับผมอ่ะ
ทำไมไม่มีใครสงสารคุณมิ่งขวัญมากเลยตอนนี้แกโดนคนด่าเยอะมากจนผมรู้สึกว่า เริ่มเห็นใจกันแล้วปกติไม่เคย
ผมไม่ได้ด่าแกนะ ผมมีความรู้สึกว่า
เยอะโซเชียลมันเยอะมาก
แกจะเล่นการเมืองต่อทำไมแกไม่ได้มี อะไรอ่ะ
แกวางมือก็ได้แล้ว
คือไม่ใช่แกไม่เข้าใจการเมืองอ่ะ
แต่สื่อทุกคนเชียร์ให้ลงหาทางลงตั้งนานแล้ว เพราะ legacy แกความสัมพันธ์กับสื่อกับอะไรภาพพจน์ในอดีตก็ไม่ได้แย่อะไรไงคือแกก็โอเคไม่ต้องเล่นต่อก็ได้
คือแกไม่เข้าใจการเมืองเขาเล่นกันยังไงแกอะไรของแกก็ไม่รู้คือโยกไปก็โยกมาอะไร
ก็
ฮะแล้วก็นั่งข้างบิ๊กป้อมแต่ว่าแย่งไมค์แก
ไม่ทันเกมอ่ะ
แกก็คงจะแบบอยากจะ
อาจารย์อันนั้น
มีผลงานสักอย่างหนึ่งทำเป็นรัฐมนตรีอ่ะแกก็อาจจะพูดง่ายว่ามีความหวังไปวันๆ
ไม่แต่ปกติเวลาไปนั่งตั้งโต๊ะแถลงว่ามันต้องให้คนอื่นพูดไหมเหรอว่าไปทาบทามมาเป็นนายกอ่ะ
ฮะ
มันไม่ใช่ตัวเองพูดไม่ใช่เหรอ
แต่มันก็ไม่มิ่งขวัญต้องสไตล์นี้
นี่ถ้าไม่เป็นยังไงก็ไม่ใช่มิ่งขวัญ
ข้อ4กลับมาข้อ4ของไพศาลพืชมงคลคือคุณไพศาลนี่แกอาจจะมีน้ำหนักตรงที่ว่าแกเคยอยู่กับประวิตรไง บอกว่าข้อ4ที่ต้องจับตามองให้มากคือสว250คนวันนี้มีจำนวนเท่าไหร่ที่จะสนับสนุนให้ลุงตู่เป็นนายก
หรือบิ๊กป้อมหรือจะไปหนุนทีมอีกฝั่งลุงป้อมแทน
ก็ผมก็คิดว่า ถึงเวลามันมีกำปั้นทุบลงมา250สวก็เสียงเดียวครับ เพราะมันเป็นเรื่องของขั้วอำนาจครับมันไม่ใช่เรื่องของ บุคคลคือ แน่นอน250สวนี่มันมีคนที่มาจากสายประวิตรเยอะอยู่แต่พอเวลาที่ขั้วอำนาจมันทุบบอกว่าคุณต้องเลือกประยุทธ์นะมันก็ไปครับ
ฮะ ครับในขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์เองเนี่ยเมื่อวันนู้นก็พยักหน้าว่าจะเล่นการเมืองต่อสัก2 ปีแล้วก็หลังจากนั้นจะมีคนอื่นซึ่งเป็นที่ยอมรับ
จะส่งต่อ
มาอยู่ต่อซึ่งแปลว่าจะมีทายาทซึ่งคนก็เลยฮือฮากันอีกว่าอ้าว
มีทายาท ใครล่ะ
อนุทินเหรอ
อะไรอีกวะ
อนุทินเหรอ
ทายาทอีก
อนุทินบอกทุกคนมีสิทธิ์เป็นนายกไม่เป็นทายาทการเมืองใครอ๋อ
คือ
คือเขาคุณพลเอกประยุทธ์ไม่ได้แปลว่าอนุทินที่เขาพูดถึง
หลายคนมองว่าคุณอนุทินเป็นทายาททางการเมืองพลเอกประยุทธ์ถ้ารัฐบาลหน้าสามารถดำรงได้2 ปีอีก2 ปีอาจเป็นคุณอนุทินนั้นนายอนุทินกล่าวติดตลกว่าหากดูในประวัติศาสตร์การเมืองประเทศไทยทายาทการเมืองตายก่อนตลอด ผมไม่ประสงค์เอาเหรอนี่แช่งตัวเองด้วยเหรอ
คือซิงก็คงรู้ ผมว่าเขาก็รู้แหละ
ครับ
ว่ามันไม่ได้มาแบบมอบกันขนาดนั้นหรอกง่ายๆอยู่
ถ้าเขาจะมีทายาทเขาก็เป็นทหารเป็นคนที่มาจากราชการเขาไม่เอาอนุทินหรอก
ใช่
คือระบอบเนี่ยเขาไม่เอาอย่างนี้หรอกมันเป็นระบอบอำนาจนิยมที่มันไม่อนุญาตให้อนุทินขึ้นไปหรอก
แต่ทำไมผู้สื่อข่าวเขาไป รู้สึกมีนักข่าวที่ไปคิดว่าเป็นคุณอนุทินเองก็เลยไปถามอะไรเงี้ยคุณอนุทินตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจจะพูดเรื่องเนี้ย
เพอเจอ
ก็เป็นไปได้ก็คือเพราะว่าภูมิใจไทยอาจจะเป็นพรรคที่มีคะแนนมากที่สุดในพรรคแกนหลักรัฐบาล
แต่ว่าถ้าเกิดบิ๊กตู่คิดว่าคนอื่นจะเป็นทายาทเนี่ยอันนี้น่าสงสารเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบิ๊กป้อมรออยู่เนี่ยทำไมไม่ให้ท่านขึ้นบ้าง อันนี้ประเด็นที่ผมรู้สึกทำไม
เป็นพี่
คนอื่นเป็นที่ยอมรับเนี่ย
เพราะพี่คนนี้ไม่สะอาดพอสำหรับประยุทธ์
อ้าว
พี่เลยไปแล้วไง
ไปพูดอีก มีมิ่งขวัญอยู่เคียงข้างแล้ว
ถ้าพี่คนนี้ไม่สะอาดพอแล้วอนุทินสะอาดพอเหรอ
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นหลอกกระทั่งพี่ได้อะคุณคิดว่าจะหลอกอนุทินไม่ได้
คุณคิดได้ไง <laughs> คือฐานเสียงของประยุทธ์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนมันอยู่ที่ กลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยมรัฐราชการแล้วก็พวก เรียกว่าฐานกลุ่มสลิ่มทั้งหลายซึ่งพวกนี้ไม่มีวันยอมรับอนุทิน ไม่มีวันยอมรับอนุทินหรอกป้อมยังง่ายกว่าอีกใช่ไหม
จริงๆนะ ฮะ
เนี่ยนี่แล้วอนุทินเองก็ไม่ได้คนที่แบบ อาจจะแอบฝันอยู่นิดๆเวลาที่หลับผลอยหลับไปอะไรเงี้ยอาจจะแอบฝันว่าตัวเองเป็นนายกแต่จริงๆอนุทินก็รู้ว่าตัวเองเป็นไม่ได้ เพราะว่ามันแบบคือ การเมืองไทยมันไม่เปิดพื้นที่ให้คนแบบนี้หรอกคือคนที่มันมาจาก พรรคอะไรอะพรรคระบบอุปถัมภ์แล้วก็เป็นเหมือนกับแบบคุณเป็นเหมือน มันเหมือนกับคุณเป็น ผู้รับเหมามาอะไรเงี้ยแบบมันมีบุคลิกผู้รับเหมาคุณต้องก้มหัวอยู่ตลอดอะไรเงี้ย มันไม่ใช่สำหรับ รัฐขุนนางไทย
หรือการเมืองไทยมันจะเปลี่ยนไปแล้วล่ะ คือเมืองไทยมันเปลี่ยนไปหรือยังเนี่ย
ไม่ถ้ามันเปลี่ยนมันก็ข้ามอนุทินไปอีก
อ๋อโอเค
มันก็เปลี่ยนมันก็ข้ามอนุทินไปอีก
ถ้ามันเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ข้ามอนุทินไป
อ๋อ
ฮะ
แล้วแต่การเมืองรสนิยมมันก็จะไม่เลือกอนุทิน
แต่ถ้าเกิดอนุทินมีสามารถทำให้เกิดแลนด์สไลด์ได้เนี่ยคุณก็ควรจะได้เป็นนายก
ก็คือต้องชนะเลือกตั้งได้ ในขณะเดียวกันนะเรื่องของการประชุมสภาเนี่ยนะฮะก็มีการชี้แจงเรื่องสภาล่มอีกรอบเนี่ย ว่าไม่เกี่ยวกับกฎหมายกัญชา นะคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามในฐานะที่เป็นรัฐบาลขอให้มีคนกลางในการประสานกับพรรคร่วมรัฐบาลให้ความร่วมมือในการร่วมประชุมสภาเพราะการประชุมสภาเป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายแต่กลไกระบบนี้รัฐบาลเสียงข้างมากต้องคุมเสียงให้พิจารณาไปได้ก็เลยแจ้งนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรีแต่ละพรรคให้แจ้งสมาชิกให้เข้าร่วมประชุม นะครับก็คือไม่ต้องการให้มีการขาดองค์ประชุมอีกนะฮะคุณชวนเขาเชื่อว่าไม่ใช่เกมการเมืองในสภาเพื่อยื้อร่างพรบกัญชากัญชงอะไรเป็นเรื่องที่ฝ่ายค้าน ไม่ร่วมเป็นองค์ประชุมในการโหวตมาตรา 9/1 ของร่างพรบการเข้าชื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น นะยอมรับว่าในการแสดงตน ประชุมเมื่อวานนี้ตนเองก็ลืมกดบัตรแสดงตนเช่นเดียวกัน นะครับย้ำว่าขอสมาชิกสภาผู้แทนอย่าย่อท้อเชื่อว่ายังมีเวลาเพียงพอในการทำงานในสัปดาห์ต่อๆไป ก็ยังมีการประชุมสภาสภายังไม่ยุบเพราะฉะนั้นคุณชวนเขาขอให้ทุกคนมา
ก็ขอให้ประเด็นคือว่าต้องผ่านใน 9/1 ก่อน 9/1 เนี่ยมันเคยโหวตไปแล้วฝ่ายค้านชนะไปแล้วแล้วคุณอยากโหวตใหม่ไง
ฮะ แต่ตอนนี้ส
คุณอยากโหวตใหม่ก็มันก็ไม่ชอบธรรมฝ่ายค้านเขาไม่ร่วมองค์ประชุมกับคุณ
อ๋อแต่สสหลายคนตอนนี้เขาเริ่มลงพื้นที่มีกิจกรรมของพรรคการเมืองแต่ละพรรคไปแล้วนะมันก็มีนะที่แบบไปแล้วอ่ะไม่มาละ
ด้วยผมคิดว่าโฟกัสไอ้ concentrate ของสสมันก็ไปอยู่ในพื้นที่แล้วแต่ว่าประเด็นเนี้ยมันเป็นเรื่องความไม่ชอบธรรมของมาตรา 9/1 ว่าด้วยเรื่องกฎหมาย
อ๋อเขาก็เลยไม่ต้องการโหวต
เข้าชื่อถอดถอนสมาชิกท้องถิ่นน่ะ
อ๋อ เขาเลยนั่นเขาเลยคว่ำให้
แล้วเขาประกาศเตือนตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาไม่โหวตให้นะเพราะเขาถือว่าเขาโหวตไปแล้ว
โอเค งั้นมันไม่ใช่เรื่องพรบกัญชากัญชงมันเป็นเรื่องฉบับนี้แล้วก็ตกลงที่ไม่มาทั้งหมด53คนนะฮะ ผมถามนิดนึงส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่คณะก้าวหน้าเขาเสนอมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยมันต้องเป็นองค์ประชุมซึ่งมีทั้งสองสภาร่วมกัน
ใช่
สองสภาต้องมีสว 81 คน
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเป็นสองสภาร่วมมันต้องมีสวด้วย
เสียงก็เลยไม่พอเพราะว่าสวยังไงเขาก็ไม่เอาด้วยใช่ไหม
เสียงไม่พอ ฮะ
ก็เลยขวางอันนั้น
คือเสียงไม่เกินกึ่งหนึ่งอยู่แล้วอันที่หนึ่งปรากฏว่าในการลงมติเนี่ยก็คือว่าปรากฏว่าในการลงมติเนี่ย
ฮะ
รับหลักการ254ไม่รับหลักการ205 245คือชนะแหละแล้วงดออกเสียง129แต่ปรากฏว่าไอ้ชนะเนี่ยมันไม่เกินกึ่งหนึ่งของสภา
245
ฮะ
ใช่ไหมทีนี้ไอ้ส่วนนี้ไม่เกินกึ่ง
สภานี่คือสองสภา
ของสองสภาทีนี้ไอ้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็ไม่ชนะแล้วสองคือสวมันลงคะแนนเท่าไหร่นะ
อืม
8 6 คน
6 คนมีสวเห็นด้วยแค่6
อืม
คน เพราะฉะนั้นพอสวเห็นด้วยแค่6 คนมันก็เลยแบบคล้ายๆกับว่าแบบมันก็เลยไม่ผ่านอยู่ดี
สวเห็นด้วยแค่6คน
สวตั้ง1 ใน 3
ต้องใช้81
มาแค่6กระจายอำนาจแค่นี้
เขามาเยอะแต่เขาโหวตแค่6
เข้ามาแค่นั้นแหละ
อ๋อ เขาไม่เอาด้วยจริงๆใช่ไหม
เข้ามาด้วย
เขาไม่เอาด้วย
กระจายอำนาจนี่รับไม่ได้ ปลดล็อกท้องถิ่นเนี่ย คือ
ซึ่ง
อันเนี้ยนะผมว่า มันน่าจะมีดีเบตน้อยกว่าเรื่องค่าแรงขั้นต่ำสำหรับผมอันเนี้ย คือแบบคุณกระจายเงินกลับไปสู่เจ้าของเงินไง ใช่ไหมภาษีอ่ะ
คือแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกอะไรสปิริต น่ารังเกียจน่าเป็นสว เป็นความอะไรล่ะเป็นทวงความเจริญอ่ะ เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
เมื่อกี้พยายามหาคำอื่นที่มันเดี๋ยวนะ
คืออย่างน้อยนะฮะ คือคุณพูดเรื่องกระจายอำนาจเนี่ยทุกคนพูดหมดรอทุกคนเห็นด้วยกับกระจายอำนาจ
เพราะว่า
งานนี้เนี่ย คือการนี้อันนี้มันเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญสวมีส่วนร่วมมาตั้งแต่ต้นจนคลอดเลยไม่มีปัญหาในร่างกฎหมายคุณผ่านรับวาระหนึ่งไปก่อนก็ได้
อืม อืม อืม
แล้วคุณไปแก้ในวาระสองก็ได้
ครับ
และที่สำคัญกฎหมายตัวนี้เป็นกฎหมายเข้าชื่อของประชาชนคุณต้องให้เกียรติกับประชาชนที่เข้าชื่อ
ครับครับ
อย่างน้อยคุณต้องรับหลักการ
อ่า
ละไม่รับได้จริงๆหลักการมันไม่ดีจริงๆ
อ่า
คุณก็ต้องงดออกเสียงหรืออะไรอย่างนี้แต่นี่ไม่ใช่เลย
โอเคลองฟังนะครับประธานคณะก้าวหน้านะครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นคนเสนอ การแก้ไขรัฐธรรมนูญปลดล็อกท้องถิ่นเรื่องนี้เข้าไปนะครับว่าเขามีท่าทีอย่างไรหลังจากที่ทางสภาไม่รับเนี่ยนะฮะ
หลายท่านกลัวว่าแนวคิดของเราจะนำมาสู่การแบ่งแยกประเทศมันแรงเกินไปหรือเปล่าผมถามกลับครับ แล้วท่านไม่กลัวเหรอครับ ว่าถ้าไม่ทำ ประเทศจะช้าไปอีกเท่าไหร่ ประชาชนจะเดือดร้อนกันอีกนานเท่าไหร่คำถามคือเราไม่กลัวเหรอครับ ผมคิดว่า ความกลัวของท่านเป็นความกลัวที่ไม่สมเหตุสมผลและความกลัวของท่านมันกำลังกักขังอนาคตของประเทศนี้อยู่ ความกลัวของท่านกำลังกักขังอนาคตของคนรุ่นต่อไปอยู่ นะครับ สุดโต่งเกินไปไหมผมถามว่าการปล่อยให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ได้รับการแก้ไขมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย อันนี้ต่างหากอนุรักษ์นิยมสุดโต่งเกินไปหรือเปล่า คำถามไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังจะทำสุดโต่งเกินไปผมคิดว่าสิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ต่างหากที่สุดโต่งเกินไปหรือเปล่าเราปล่อยให้แต่ละตำบลเราปล่อยให้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแต่ละเรื่อง ไม่ได้รับการแก้ไขมาเป็นสิบสิบปีอย่างนี้ได้อย่างไรครับ
คือ
ธนาธรนะฮะ
ผลการโหวตเนี่ยนะฮะ จริงๆรัฐบาลเปิดให้ฟรีโหวตนะ แต่พลังประชารัฐส่วนใหญ่โหวตไม่เห็นด้วย
อืมอืม
ภูมิใจไทยส่วนใหญ่งดออกเสียง ประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่เห็นด้วย
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ตลกดีพอสมควร ว่า เพราะว่าเวลาที่เราจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นแบบนี้คือเวลาที่มันเสนออะไรที่ใหม่ๆเนี่ย ประชาธิปัตย์เนี่ยตอนนี้ยุคนี้เอาใจนะ
อืม
เหมือนกับพวกประเภทแบบสุราก้าวหน้าประชาธิปัตย์ก็ลงเยอะนะใช่ไหม
อืมอืม
คือประเภทแบบหันมาเอาใจชาวบ้านอยู่พอสมควรส่วนพลังประชารัฐเนี่ยกลายเป็นแบบเหมือนกับ ทำท่าเหมือนจะมีคนเห็นด้วยอยู่แต่ใบสั่งจะไปทางรัฐบาล
แต่ ฮะแต่ประชาธิปัตย์เขา
จะไปทางอำนาจรัฐราชการ
ฮะแต่โดย concept การกระจายอำนาจประชาธิปัตย์เขาก็สนับสนุน
เขาก็พยายามสนับสนุน
เขาสนับสนุน
เขาสนับสนุนจริงๆ
แล้วแต่ภูมิใจไทยนี่สิ่งที่เราจะเห็นคือเอาตัวรอดครับ เนื่องจากว่าเราค้านเขาไม่ได้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปขัดใจ
รัฐราชการ
ประชาชนประชาชนไม่เห็นเดี๋ยวประชาชนด่าเราจะสนับสนุนแล้วก็ไปขัดใจรัฐราชการเพราะฉะนั้นเราเอาตัวรอดครับ
แล้วก็ไป
นี่คือที่เขาทำมาตลอดไง
แต่ว่าเขาไปทำอะไรที่มันทำให้ ก้าวไกลอนาคตใหม่ก้าวหน้าดู เป็นเรื่องเป็นราวเป็นขึ้นมาก็ไม่ได้ ตกลงก็คือมันก็คว่ำไปนะฮะแต่ว่าคุณพิธาก็บอกว่าหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็บอกว่าการกระจายอำนาจอย่างแท้จริงเป็นหนทางเดียวของประเทศไทยเป็นนโยบายที่จะ ปราศัยทุกเขตเป็นนโยบายยกเลิกคำสั่งคสช.เช่นนโยบายยกเลิกคำสั่งคสช.การล้วงลูกการทำงานของท้องถิ่นหรือการเพิ่มงบประมาณท้องถิ่นทั่วประเทศ 200,000 ล้านบาทภายใน4 ปีเนี่ยก้าวไกลก็รับไม้ต่อตรงนี้นะเอาไปหาเสียงต่อก็หลังเลือกตั้งไม่แน่ไอ้ของต่างๆเหล่านี้เสนอขึ้นมาอีกรอบก็อาจจะยังได้ ใช่ไหม
ใช่คือถ้าเกิดว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ยได้แลนด์สไลด์จริงๆแล้วได้เขาร่วมกันก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยทั้งสองพรรคนี้
ฮะ
อย่างน้อยมีเรื่องกระจายอำนาจแน่นอน อย่างเพื่อไทยเนี่ย จะเลือกบางจังหวัดที่มีศักยภาพทันทีใช่ไหม
อ๋อเลือกตั้งเนี่ยเหรอ
เลือกตั้งผู้ว่าฮะ
เอาจริงเนี่ย
เพื่อไทยก็ประกาศนโยบายตัว
แต่
อันนั้นแหละคุณชูวัฒน์เดี๋ยวรอชนวนรัฐประหารนะไม่ต้องรอค่าแรงขั้นต่ำแล้ว
นี้แล้วนี่
อันนั้นน่ะแหละ
คือเราก็จะยั่วให้เขารับประหารอยู่แล้วจะบอกให้
เลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศเนี่ยเดี๋ยวโดน ถ้าเลือกตั้งผู้งั้นผมพูด
เราไม่มีสิทธิ์กลัวรัฐประหารทั้งนั้นไม่ต้องทำอะไร
ของั้น ผมพูดไว้ที่นี่ก่อนได้ไหม ก่อนมันเกิดอ่ะเพราะว่ารอบที่แล้วเราก็เดาว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ถ้าเขาจะเอาเลือกตั้ง
ฮะ
คุณปื้
ผู้ว่าทั้งประเทศมานะโดนรัฐประหาร
มรับประหารทำไปเลยมึงแน่จริงมึงทำไปเลย
ใช่ผมเห็นด้วย
ทำเมื่อไหร่ก็ทำได้
ไม่เราไม่
มันทำวันนี้ก็ได้ทำคืนนี้ก็ได้ทำพรุ่งนี้ก็ได้ ทหารเขาคุมกันหมดอยู่แล้ว
ฮะ
เขาอยากทำเมื่อไหร่เขาก็ทำได้ครับ
เขาอยากทำเมื่อไหร่เขาก็ทำได้แต่เขาแน่จริงก็ทำสิ
อ่า
เขาไม่มีทางฉีกรัฐธรรมนูญที่จะ
แต่เราไม่มีสิทธิ์กลัวเราไม่ควรจะกลัว
เขาไม่มีทางฉีกรัฐธรรมนูญที่มันจะเลวร้ายไปกว่า
คือกลัวไปก็ไม่เป็นประโยชน์
เขียนใหม่ที่มันเลวร้ายไปกว่า 26560
มันไม่งั้นก็ต้องอยู่อย่างนี้ตลอด อยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยว วันหนึ่งเราก็ปรากฏผู้นำประเทศชื่อมินออนไลน์
คืออยากทำก็ทำไงคือมันทำได้อย่างเดียวคือมันถอยหลังไปเป็นพม่า
คือ ครับครับ
มันทำได้แค่นั้นมันไม่มีทางที่จะรับประหารแล้วให้ประเทศดีขึ้น
ครับครับ
ใช่ไหมฮะ
คราวนี้ในขณะที่เราพูดถึงทั้งหมดนั้นเนี่ยนะฮะ มีประเด็นนิดนึงนะแค่รายงานความคืบหน้าประเด็นเรื่องปิยบุตรแสงกนกกุลกับศรีนวลบุญลือเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมพลาดไอ้วิวาทะนี้ไปได้ยังไงแต่ว่ามันเกิดขึ้นในสภา
สีนวล
เกิดขึ้นในสภา
แล้วอาจารย์ปิยบุตรซึ่งปกติเขาก็เรียบร้อยดีไม่ใช่เหรอเขาไปทำอะไรฮะ
ก็เขาพูดตอนเริ่มเสนอไอ้กฎหมาย
เขาไป
คุณปิยบุตรบอกว่า
ท้องถิ่นนี่แหละคุณปิยบุตรพูด
ความผิดพลาดอย่างเดียวสำคัญของอาจารย์ปิยบุตรคือเอาสีนวลเข้าสภาไง
ใช่ นั่นแหละคุณศรีนวลก็อะไรไปฟ้อง
เดี๋ยวนะอะไรนะแกพูด
ศรีนวลไปฟ้อง
ไม่ปิยบุตรเขาแค่แซวไม่ใช่เหรอ
เขาบอกว่าเนรคุณอกตัญญูอะไรเงี้ย
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ความหมายมัน ก็ตามนั้นแหละฮะ
โอ้ผลิตซ้ำไม่ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่สภา
เราอ่านตามข่าวได้
ตามข่าวได้นะ
ก็นี่ไงแล้วถ้าปิยบุตรเขาบอกว่าอะไรนะ เนรคุณแต่ประชาชนที่เลือกมาเนี่ยเขาพูดได้ปะ
ได้สิ
ประชาชนเขาเลือกมาอีกอย่างอ่ะ
ฮะ รองประธานสภาในประเทศไทยยังไปด่าชาวบ้านว่าโง่เลย
แต่เขาขอโทษนะเห็นป่ะเขายอมรับว่าคึกคะนองเกินไป
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาก็เป็นการตรวจสอบสสว่าเนรคุณประชาชนนี้ผมว่าไม่ต้องขอโทษนะฮะก็จริงไม่จริงก็ประชาชนก็เป็นคนตัดสินอยู่แล้ว
แต่ว่า ศรีนวลเขาเดือดร้อนรอบนี้เขาบอ
ศรีนวลเขาจะฟ้องเขาขู่จะฟ้อง
กว่า ตนเป็นสสทำงานให้ชุมชนเต็มที่มากล่าวหาใส่ร้ายแบบนี้ถือว่านายปิยบุตรทำไม่ถูก
ชุมชนเขาเลือกคุณเหรอ เขาเลือกเพราะเป็นอนาคตใหม่ เขาไม่ได้เลือกให้ไปทำอะไรนะ
โอ้นิดหนึ่งนะพี่ถึกแกอธิบายว่าจริงๆแล้วประเด็นทั้งหมดเรื่องของการงดออกเสียงพรบ
แกบอกว่า
โอนย้ายกำลังพลน่ะ
17 ตุลา62พิจารณาพระราชกำหนดโอนอัตรากำลังพลดูแลความพระมหากษัตริย์นายปิยบุตรลงคะแนนไม่เห็นด้วย ฉันเป็นคนจงรักภักดีต่อชาติศาสนากษัตริย์จึงลงมติงดออกเสียงเพื่อถนอมน้ำใจพรรค นายปิยบุตรเริ่มมีอคติไม่พอใจมาเป็นต้นมาแล้วพูดจาเสียดสีตลอดน่ะ
อ๋อเดี๋ยว
ว่าอย่างนี้
อ๋อคือในมุมของคุณศรีนวลเนี่ยเขามองว่าที่เขาโหวตแบบนั้นเนี่ยเขาแสดงจุดยืนตรงนั้นเนี่ยทำให้อาจารย์ปิยบุตรไม่พอใจก็เลยหาเรื่องเขา
คุณศรีนวลก็ ลงสมัครเลือกตั้งครั้งหน้าคุณศรีนวลก็ประกาศตัวเนี่ยนะฮะ ดิฉันถูกขับจากอนาคตใหม่เนี่ยเพราะว่าถูกขับจากคือต้อง เป็นงูเห่าเพราะว่าดิฉันรักชาติศาสน์กษัตริย์นะฮะลงปฏิสวนปิยบุตรนะฮะถ้าประชาชน รักชาติศาสน์กษัตริย์รักดิฉันก็ช่วยเลือกเข้ามาใหม่ ไปหาเสียงนะ
ใช่ผมเห็นด้วยนะ ศรีนวลให้ประชาชนตัดสิน
ไปหาเสียงได้เลย
ก็ทั้งหมดนี้ก็มาถึงช่วงที่มีการก่อนเข้าสู่วาระการประชุม คุณศรีนวลบุญลือเนี่ยขออภัยมีช่วงหนึ่งซึ่งพูดแทรกคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรที่กำลังชี้แจงกระบวนการการโหวตในวันนั้นแล้วก็คุณชวนก็เลยเตือนว่าคุณศรีนวลครับมีมารยาทหน่อยครับเวลาประธานชี้แจงอยู่หากยังไม่อนุญาตให้พูดอย่าแทรกขึ้นมา สื่อเลย สื่อ enjoy มาก <laughs> สื่อที่รอเห็นคุณศรีนวลโดนอะไรอย่างนี้อยู่นะ
แต่ว่าจริงๆสื่อก็ไม่ค่อยชอบศรีนวลนะ
สื่อซาดิสเล็กๆนิดๆแล้วอยากเห็นคุณศรีนวลโดนดุ แล้วคุณชวนก็เลยดูให้ เรามีช็อตนั้นพอดีผมเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้นนะเขาคัดมาอีกหรือเป็นช็อตที่แกด่าปิยบุตรก็ไม่รู้เหมือนกันลองฟังดู
จริง อ๋อแล้วมีด้วย
ข้าเจ้า ซึ่งเป็นคนที่ จงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ข้าเจ้าก็เลยลงงดออกเสียงเพื่อจะถนอมน้ำใจทางพรรคทางสถาบัน ดังนั้นเมื่องดออกเสียงแล้วนายปิยบุตรก็เริ่มมีอคติบ่พอใจตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะเจ้า ถ้ามีโอกาสก็คงจะอู้เสียดสีใส่ร้ายป้ายสีข้าเจ้ามาโดยตลอด แล้วเมื่อวันที่ 30 หลังจากอภิปรายเสร็จนะเจ้า ก็ได้สรุปกล่าวหาใส่ร้ายว่าข้าเจ้าเป็นผู้เนรคุณ เป็นคนอกตัญญู มหูสำนึกบุญคุณ อันนี้ก็คือเป็นข้อหาที่หมิ่นประมาทที่เจ้า ได้ตั้งไว้ที่อันตังท่านปิยบุตรได้ใส่ร้ายป้ายสีไว้ แล้วแถม นายปิยบุตรแสงกนกกุล บอกว่าจะมีผลกระทบในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เจ้ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าหนทางพิสูจน์ม้า การเวลาพิสูจน์คน
ก็คุณศรีนบุญลือเขาเป็นคนพูดสนุกนะ มีใส่ passion ใส่ดราม่าได้เก่ง
ดราม่ามาก
เขาก็ดูเรียบร้อยมากนะ
แต่เขาดูเรียบร้อยในการพูดจริงๆแล้วเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมาก
คุณเพิ่ม เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังนิดนึง
ครับครับ
อาทิตย์ที่แล้วไปเชียงใหม่มา
ครับ
ไปเยี่ยมเพื่อนที่ ตรงพื้นที่คุณศรีนวลเนี่ย
อืม
เขาเป็นผู้สนับสนุนอนาคตใหม่ตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นญาติศรีนวลอีกต่างหากเขา เจ็บใจมากเลยโดนชาวบ้านด่า
อืมอืม
วันหนึ่งศรีนวลก็มาที่ร้านก็บอกว่าจะมาสั่งอาหารทำนองเนี่ย
อืม
ลูกสาวก็บอก
ไม่ขายให้วะ
ไม่ขายค่ะ
อืม อันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเหรอแบบนี้เลยฮะ ชาวบ้านไม่พอใจ
ก็
เอาอย่างนี้
ไอ้ ครอบครัวที่เป็นเครือญาติเนี่ยยังโดนชาวบ้านด่าไปด้วยใช่ป่ะ
ครับ
ทั้งที่เขาไม่ได้สนับสนุนศรีนวลนะเขาหมายถึงว่าเขาเชียร์อนาคตใหม่อยู่นะอะไร
อืม
ขอให้ผ่าน อย่าเพิ่งไปพูดถึงการเลือกตั้งเลย เขาจะส่งลงสมัครหรือเปล่าคุณศรีนวลสู้ให้ได้ก่อน
อืมอืม
เอ้ยต้องให้ภูมิใจไทยส่งนะ
ก็ใช่ไงภูมิใจไทยเนี่ยต้องส่งนะไม่งั้นมันดูดเข้าไป
ต้องส่งนะ ฝากชีวิตเขาแล้วนะ
ครับครับส่วน
ต้องให้กระสุนเข้าไปด้วยนะเต็มที่เลย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็น
ศรีนวลจะได้มีกระสุนไปสู้นะ
อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นดราม่าเรื่องภาพเนี่ยซึ่งหลายคนก็วิจารณ์ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าที่มีภาพคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราช แล้วอันเนี้ยเป็นการขึ้นป้ายปฏิทินสวัสดีปีใหม่
อ้าว
แล้วแต่ว่าไม่มันเป็นภาพที่แบบเนี่ยฮะมันมีเหมือนเป็นอยู่ในคุกอะ
แล้วทำไมอ่ะ
ใช่ไหมมันเป็นตารางอะ
ก็ความเป็นจริงของแกไง
มัน เข้าใจแต่ว่าแบบ คุณไม่ต้อง คุณเอาตารางมาหาเสียงเนี่ยมัน
ฮะ
แกหาเสียงไม่ได้เพราะแกไม่ได้ลงเลือกตั้งแล้วมีแต่น้องลง
เข้าใจแต่ว่าภาพนี้คนที่คุณพงศินเสนพงษ์เนี่ย
สำหรับบางคนแล้วตารางเป็นประกาศนียบัตร
ผมเข้าใจแต่ว่ามันเหมือนแบบ
ทั้งที่ตารางนี่คือเรื่องโกงเลือกตั้งนะ
คือคุณ
ใช่
มันเหมือนคุณชูวัฒน์โดนทุมลำละ
อันนี้เรื่องอบจนะ
ถ้าคุณชูวัฒน์ถูกลุมทำร้ายร่างกายจนเลือดอาบอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วคุณชูวัฒน์จะลงสมัครเป็นสสเนี่ยผมทีมช่างภาพจะถ่ายตอนคุณชูวัฒน์เนี่ยถูกกระทืบแบบเลือดอาบแล้วก็มาปกมันคือแบบเอาความเป็นเหยื่อมาหาเสียงผมรู้สึกมันเวอร์ไปหน่อยว่าเขาถึงด่ากันไงผมไม่ได้ด่านะ
ใช่
ใครด่า
คนก็ด่า
ผมไม่เห็นมีความรู้สึกว่าต้องด่าไปเลยก็เป็นเรื่องจริงของแกก็คนจะตัดสินยังไง
ไม่ผมเข้าใจว่าเรื่องจริงแต่ว่ามัน
คนจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คน
คนติดคุกเขาไม่ภูมิใจกันไม่ใช่เหรอ
มันติดคุกคดีการเมืองเขาอาจจะคิดงั้น
เขา รู้สึกว่าเขาคง เอามาหาเสียงได้ว่าทำให้ประชาชนเข้าใจไปได้ว่าเขาสู้เพื่อประชาชนแม้กระทั่งคุกตาราง
สู้เพื่อประชาชนจนติดตาราง
แต่จริงๆแล้วถ้าไปดูเนื้อในเนี่ยคุณก็จะรู้ว่านี่เขาไม่ได้ติดเพราะว่าคดีหมิ่นประมาทคดีต่อว่ารัฐบาลไหนนะฮะอันนี้เป็นคดีทุจริตเลือกตั้งอบจ.
แต่ว่าคดีทุจริตเลือกตั้งสำหรับเขานั่นก็คือคนฟ้องก็คือน้องชายชินวรบุญเกียรติ สนุกไหมล่ะ
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ด้วยกันเนี่ย
ไม่แต่ว่าถ้าศาลวินิจฉัยว่า
ไม่ผมก็ไม่รู้เขาลงตัวกันมาได้ยังไงสนุกดี
ไม่ แต่สำหรับผมอ่ะ มันที่ไม่เหมาะสมคืออะไรเพราะว่าถ้าศาลวินิจฉัยว่าผิดแล้วแล้วคุณยอมรับคำวินิจฉัย
เขาไม่ได้ประท้วงอะไรนี่
แต่อันนี้มันเหมือนประท้วงหรือเปล่าล่ะ
เขาไม่ได้ประท้วงเลยทำไมอ่ะ
ไม่ได้ประท้วงนะฮะไม่ประท้วง
ก็เป็นความจริงที่ว่าเขาติดคุกอยู่
มัน make fun of
มันเท่มันเท่มันเท่
มันเอาคุกตารางมา make fun ไงมาล้อเลียน
คือแต่ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเขาอาจจะโหนกระแสนิดนึงคือปัจจุบันเนี่ยการติดคุกมันเท่ไง
ใช่ใช่
การที่นักการเมืองติดคุกมันเท่ไง คือเครดิตของศาลอะไรต่างๆมันลดไปมันลดลงไงมันก็เลยเขาก็เลยได้โอกาส
เข้าใจ เข้าใจในมุมนั้นโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมานะฮะมีเรื่องสนุกที่เยอรมันฮะสนุกมากฮะแบบไม่ธรรมดาสักครู่ฮะ